Well, a very good morning to all of you again.
สวัสดีทุกๆคนนะครับ
What a joy it is for us to talk about Jesus Christ.
เป็นความสุขและความชื่นชมยินดีของเราจริงๆเลยนะครับที่มีโอกาสได้พูดถึงพระเยซูคริสต์
I really believe
และผมก็เชื่อนะครับ
that our life should be Christ-centered.
ว่าชีวิตของเราควรจะมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางเสมอ
There's so many things in the world that pulls our hearts down.
เพราะมีสิ่งต่างๆมากมายในโลกที่เกิดขึ้นและทำให้เรารู้สึกว่าห่อเหี่ยวใจ
But when we focus on Jesus,
แต่เมื่อเราจดจ่อที่พระเยซูนะครับ
our hearts always come alive.
เราก็จะเห็นว่าหัวใจของเรามันมีชีวิตชีวาขึ้นเสมอ
It's like those two disciples on the road to Emmaus.
ก็เหมือนกับสาวกสองคนนะครับที่กำลังเดินทางไปเมืองเอมาโอส
As Jesus walked with them and talked to them,
และพระเยซูเองก็เดินทางร่วมกันกับเขาพูดคุยกันกับเขา
and as Jesus opened the scriptures and pointed to himself through the scriptures,
และเมื่อพระเยซูคริสต์เองได้เปิดข้อพระคัมภีร์ออกมาแล้วก็ชี้ให้เขาได้เห็นพระเยซูที่อยู่ในพระ คัมภีร์
they said this,
เขาก็บอกว่า
our hearts burned within us.
หัวใจของเราเองก็เร่าร้อนขึ้นมา
Many people in the world today,
หลายๆคนในโลกของเราทุกวันนี้นะครับ
their hearts are literally dying.
เขาก็รู้สึกว่ามันมีความหดหู่อยู่ในหัวใจ
There's stress, there's fear, there's bitterness.
มันมีความกลัวความขมขื่นแล้วก็ความรู้สึกหมดหวัง
There is hopelessness.
มันมีความรู้สึกที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
But we as Christians,
แต่เราที่เป็นคริสเตียน
we don't have to live like that.
เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตแบบนั้นเลยนะครับ
We can have hearts alive through Jesus Christ.
เราสามารถที่จะเห็นหัวใจของเรามีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลาได้โดยผ่านทางพระเยซู
That's why he said he is the life.
พระองค์จึงได้บอกว่าพระองค์ทรงเป็นชีวิตนะ ครับ
So we want to see Jesus through the scriptures.
เราจึงอยากที่จะเห็นพระเยซูผ่านทางข้อพระ คัมภีร์
And the more we see Jesus,
และยิ่งเราเห็นพระเยซูมากเท่าไหร่
the more we are transformed.
เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากยิ่ง ขึ้น
So the Old Testament tabernacle
พระพลาที่อยู่ในพันธสัญญาเดิมนะครับ
is really types and shadows of Jesus and his redemptive work.
ก็ถือว่าเป็นภาพสะท้อนเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์และงานแห่งการไถ่ของพระองค์บนกางเขน
So we're looking at some parts of the tabernacle to see Jesus through them.
แล้ววันนี้นะครับในสัปดาห์นี้เราก็มาดูบางส่วนที่อยู่ในพระพลานะครับเพื่อเราจะได้เห็นพระเยซูที่อยู่ในนั้นด้วย
It's a very exciting study.
ก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่น่าตื่นเต้นมากเลย
And there are a lot of details we cannot cover this week.
จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะครับถ้าเราพูดกันทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยมันไม่พอ แน่นอน นะครับ
But I believe that whatever the Holy Spirit shows us,
แต่ผมเชื่อว่าอะไรก็ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปิดเผยกับ เรา
it'll strengthen our faith.
สิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งขึ้นได้
And it'll cause us to fall more in love with Jesus.
และยิ่งจะทำให้เราหลงรักพระเยซูมากขึ้นด้วย
Amen.
เอเมน
In Hebrews 9:11, which is our key text,
ในฮีบรูบทที่9ข้อ11นะครับซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้ของ เรา
it says, but Christ came as high priest of the good things to come, with a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of this creation.
แต่เมื่อพระคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมหาปุโรหิตแห่งสิ่งประเสริฐซึ่งมาถึงแล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปสู่เต็นท์อันใหญ่ยิ่งกว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือคือไม่ใช่เต็นท์แห่งโลกนี้
And so this verse is saying
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับได้บอกว่า
that Jesus Christ is a fulfillment of everything in the tabernacle.
พระเยซูคริสต์ได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในพระพลานั้นเสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว
And he is the fulfillment of the Old Covenant high priest.
และพระองค์เองก็ได้ทำให้ระบบของมหาปุโรหิตในพันธสัญญาเดิมนั้นสำเร็จลงในพระองค์ด้วย
Today we understand
วันนี้นะครับเราจึงเข้าใจว่า
that Jesus is a real and a final high priest.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมหาปุโรหิตที่แท้จริงและก็เป็นมหาปุโรหิตคนสุดท้าย ด้วย
He is the one who represents us to God.
และพระองค์เองเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนระหว่างเรากับ พระเจ้า
He is the one that brings us into the presence of God.
พระองค์เป็นผู้ที่นำเราเข้ามาอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า
Not only that,
แล้วก็ยังมีอีกนะ ครับ
He is the fulfillment of the sacrifices in the Old Covenant.
คือพระองค์ได้ทำให้การถวายเครื่องบูชาต่างๆนั้นในพันธสัญญาเดิมสำเร็จลงในพระองค์ด้วย
So every minute detail in the tabernacle
รายละเอียดทุกอย่างที่อยู่ในพระพลานั้น
points to Jesus Christ.
ก็จะชี้ให้เราเห็นพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้นเลยนะครับ
Another thing that I want to mention quickly today
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเอ่ยถึงนิดนึงนะครับในวันนี้
is that every time the Israelites moved through the wilderness,
ก็คือทุกครั้งเนี่ยที่อิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารย้ายถิ่นฐานอยู่ในบริเวณนั้น
God specifically instructed them on how to put up their tents.
พระเจ้าเองก็จะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำกับเขาว่าเขาจะต้องกางเต็นท์ในลักษณะไหน
So there were 12 tribes of Israel,
เพราะว่าในอิสราเอลเนี่ยมีแบ่งกันเป็น12เผ่านะครับ
and they were grouped, and then they were put in different sites of the camp.
แล้วก็แต่ละกลุ่มนะครับเขาก็จะกางเต็นท์เนี่ยในมุมที่แตกต่างกัน
But God instructed that the tabernacle must always be in the middle of the camp.
แต่พระเจ้าก็ให้คำสั่งที่สำคัญนะคะว่าทุกครั้งเนี่ยที่เขากางเต็นท์ในบริเวณนั้นๆเนี่ยพระพลาจำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางเสมอ
Which is a beautiful picture
ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่ง
that God wants Jesus Christ and his finished work to be the center of our lives.
เพราะพระเจ้าต้องการให้พระเยซูและการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์เป็นศูนย์กลางของชีวิตเรา
Whatever you do in life,
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตนี้ ก็ตาม
never be too busy to grow in Jesus Christ.
คุณอย่ายุ่งเกินไปจนไม่มีเวลาที่จะเติบโตหรือเข้าใจเรื่องของพระเยซูคริสต์มากขึ้น
Make sure
คุณต้องแน่ใจเสมอ
that the center of your life is Jesus Christ.
ว่าศูนย์กลางของชีวิตคุณคือพระเยซูคริสต์ตลอดเวลา
The center of your family is Jesus Christ.
แล้วศูนย์กลางของครอบครัวคุณก็คือพระเยซูคริสต์
If anything else becomes the center,
ถ้าเราให้อย่างอื่นนะครับมาเป็นศูนย์กลางของชีวิตเรา
we'll miss out on the power of redemption.
ก็จะทำให้เราพลาดพลังของการไถ่ตรงนี้ไป
And if you take a helicopter and go up right above the camp,
ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณนั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็บินขึ้นไป มองเห็นลงมาว่าด้านล่างเนี่ยเป็นค่าย ต่างๆของ อิสราเอล
When you look down, you will see the camps with a tabernacle in the middle in the shape of a cross.
แล้วคุณก็จะเห็นนะคะว่าถ้าเรามองจากมุมสูงด้านบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ต่างๆ แล้วก็รวมถึงพลับพลาลักษณะที่เขาจัดวางกันเนี่ยจะเป็นแบบไม้กางเขนเลย
What a beautiful picture that is.
แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกภาพหนึ่งที่สวยงามมาก นะครับ
And so as we face the tabernacle,
เพราะเมื่อเราหันหน้าเข้าหาพลับพลา
the first we see is the door, the only door of the tabernacle,
อย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือประตูนะคะประตูเดียวที่ในพลับพลามี
which talks about Jesus, the only way to God.
ซึ่งตรงนี้ก็บ่งบอกให้เห็นนะครับว่าพระเยซูเนี่ยเป็นประตูหรือเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราไปหา พระเจ้า
And as you go through the door, the first thing you see in the outer court is a brazen altar.
และเมื่อคุณเดินเข้าไปด้านหน้าประตูนั้นคุณก็จะเห็นว่าเป็นลานพระวิหารนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่จะมีแท่นเผาเครื่องบูชาที่ทำด้วยทองสำริดอยู่ที่นั่น
That is a picture of the cross where Jesus was burned with judgment and sacrifice and spilled his blood.
เพราะว่าที่แท่นเผาบูชาตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกให้เห็นว่าชีวิตของพระเยซูคริสต์ได้ถูกตรึงบนกางเขนพระองค์ได้รับการพิพากษาการลงโทษจาก พระเจ้า
Then you'll move towards the holy place.
และตอนนี้ถ้าคุณเนี่ยก้าวเข้าไปในห้องวิสุทธิสถาน นะครับ
And before you enter, you'll see the laver or the basin.
แต่ว่าก่อนที่คุณจะเข้าไปในห้องนั้นคุณก็จะเห็นว่าด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีอ่างอยู่นะครับ
Where the high priest or the priest will cleanse themselves before entering.
ซึ่งเป็นอ่างชำระตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่มหาปุโรหิตหรือปุโรหิตก่อนที่จะเข้าไปในห้องวิสุทธิสถานเขาจะต้องชำระตัวเองให้สะอาดก่อน
Jesus is the Word of God.
ดังนั้นพระเยซูคริสต์ทรงเป็นถ้อยคำของ พระเจ้า
And as we study Jesus through the Word,
และเมื่อเราเองศึกษาเรื่องของพระเยซูผ่านทางถ้อยคำ นี้
our lives will be cleansed from wrong beliefs,
เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยถูกชำระให้สะอาดจากความเชื่อหรือความคิดที่ผิด
from wrong words that have been spoken.
จาก คำพูดที่ผิดคำพูดที่ไม่ดีที่พูดเข้ามาในชีวิตของเรา
It really talks about our Christian life,
ดังนั้นตรงนี้พูดถึงชีวิตคริสเตียนของ เรา
that we must be continually cleansed by the Word of God.
ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ถ้อยคำของพระเจ้าในการชำระความคิดจิตใจของเราอยู่ตลอด เวลานะครับ
And now you would open the curtain and move right into the holy place.
และตอนนี้ถ้าคุณแหวกผ้าม่านแล้วก็เดินเข้าไปในห้องด้านในนะครับ
And on the left side, you will see the golden lampstand.
คือห้องแรกจะเป็นห้องวิสุทธิสถานนะครับเมื่อคุณก้าวเข้าไปปุ๊บเนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเป็นคันประทีปทองคำ
The only light in that room,
เพราะมันก็จะเป็นความสว่างเดียวนะครับที่ทำให้ทั้งห้องนั้นสว่างไปด้วย
there's a man stand in the middle with three branches on both sides.
แล้วก็เชิงเทียนตรงกลางนะครับซึ่งเป็นเชิงเทียนหลักตรงนี้
Talking about Jesus Christ, the light of the world,
ก็ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์ทรงเป็นความสว่างของ โลก
and how he also makes us the light in this dark, dark world.
แล้วก็กิ่งของเทียนต่างๆที่อยู่ด้านข้างทั้งสองข้างก็เปรียบถึงเราได้พูดถึงว่าเราเองเนี่ยก็สามารถจะเป็นความสว่างให้กับคนในโลกนี้ได้โดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
On the right side is a table of showbread,
แล้วด้านขวามือนะครับในห้องเดียวกันนั้นก็ยังเป็นโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์อยู่
where there are 12 unleavened bread.
ซึ่งจะเป็นขนมปังไร้เชื้อมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด12 แผ่น
Talking about Jesus, the sinless bread of life.
เพราะว่าขนมปังตรงนี้เปรียบเทียบให้เราเห็นถึงชีวิตของพระเยซูที่ปราศจากความบาป
At the end of each week, the high priest will eat that bread.
และเมื่อถึงตอนท้ายของทุกสัปดาห์นะครับปุโรหิตก็จะเข้ามาแล้วก็กินขนมปังตรง นั้น
So always talking about our fellowship with God through Jesus Christ.
เพราะตรงนี้ก็พูดถึงเรื่องของการที่เราได้สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
And that also points to Jesus Christ.
และตรงนี้ก็เป็นการชี้ให้เราเห็นพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นกันนะ ครับ
Now today, on this last day,
แล้ววันนี้ซึ่งเป็นวัน สุดท้าย
you will move forward, you will look straight towards the holiest place.
ถ้าตอนนี้เนี่ยเราหันหน้าเข้าไปในด้านในสุดนะครับก็จะเป็นห้องอภิสุทธิ สถาน
And right before you enter the holiest place,
แต่ก่อนที่คุณจะเข้าไปในห้องอภิสุทธิสถาน นั้น
you will see the altar of incense,
คุณก็จะเห็นว่ามีแท่นเผาเครื่องหอมบูชา
where there is a fire and there is incense in that, and sweet smelling aroma is going forth from that place.
ซึ่งมันก็จะมีไฟนะครับแล้วก็จะมีเครื่องหอมต่างๆที่เขาเอามาเผาถวายบูชาแด่พระเจ้าซึ่งเป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัยพระองค์
And did you know
แล้วคุณรู้หรือเปล่า ครับ
that even the formula for the incense <laughs> was designed by God?
แม้แต่ว่าสูตรต่างๆที่เอามาทำเครื่องหอมเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าก็เป็นคนบอกนะ ครับ
God created everything.
เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างทุกอย่าง จริงๆ
He knows how if you mix this and this, sweet smelling aroma will come out.
พระเจ้ารู้นะครับว่าถ้าเราเอาอันนี้กับอันนี้มาผสมกันเนี่ยเมื่อเราจุดแล้วมันก็จะมีกลิ่นที่หอมเกิดขึ้น
We have all kinds of perfumes and incense today.
ในทุกวันนี้นะครับเราก็มีน้ำหอมนะครับแล้วก็มีเครื่องหอมต่างๆที่มาจุดแล้วมันมีกลิ่น หอม
It's really the wisdom of God
ตรงนี้ก็เกิดมาจากสติปัญญาของพระเจ้า
that He has given to man,
ที่พระเจ้าเองได้ให้กับมนุษย์
to mix what God has created to create this beautiful perfume and sweet smelling aromas.
เพื่อที่จะเอาสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้สร้างไว้ในโลกนะครับจับบางอย่างมาผสมรวมกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นที่มีความหอม
Think about this.
ให้เราลองคิดดูนะครับ
Why is it that almost every religion has burning of incense in their worship?
ทำไม ทุกศาสนาจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเครื่องหอมที่เขาเอามาเผาเป็นเครื่องบูชาล่ะ
You go to a Hindu temple,
ถ้าคุณไปที่วัดของคนฮินดู
they have incense.
เขาก็จะมีพวกธูปอะไรต่างๆหรือว่าเครื่องหอมที่มาจุด
You go to Buddhist temple, they have incense.
หรือว่าคุณไปที่วัดนะครับของศาสนาพุทธเขาก็จะมีธูปมีอะไรที่เขาจุดถวายพระตลอด
Every religion has that.
เราจะเห็นว่าทุกศาสนาเนี่ยมีการทำแบบ นี้
The devil does not have original ideas.
คือมารเนี่ยมันคิดอะไรเองไม่เป็นหรอกนะ ครับ
He just steals ideas from God and twists it and uses it in the wrong way.
มันก็ขโมยแนวความคิดของพระเจ้าแล้วมันก็เอาไปบิดเบือนนะครับแล้วก็เอาไปใช้ตามแนวทางของมัน
It's actually <laughs> God's idea.
จริงๆมันคือความคิดของพระเจ้าตั้งแต่แรก
In Exodus 30 verse 1,
ในอพยพนะครับบทที่30ข้อที่1
it says, you shall make an altar to burn incense on. You shall make it of acacia wood.
เจ้าจงสร้างแท่นสำหรับเผาเครื่องหอมจงทำแท่นนั้นด้วยไม้กระถินเทศ
Now, even the detail of acacia wood is beautiful, but I will not talk about it because I don't have time.
แม้แต่รายละเอียดของไม้กระถินเทศตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับแต่ว่าวันนี้คงไม่ได้พูดนะครับเพราะเนื่องจากว่าเวลาน้อย
But that altar of incense is where the sweet smelling aroma goes forth up.
แต่ว่าแท่นเผาเครื่องหอมบูชานี่แหละเป็นจุดที่จะมีการเผาเครื่องหอมบูชาซึ่งเป็นกลิ่นหอมถวายแด่ พระเจ้า
And did you know that's talking about Jesus?
แล้วตรงนี้ก็พูดถึงพระเยซูนะครับ
You know, God is not satisfied with the sacrifice of man.
พระเจ้าเนี่ยไม่ได้พึงพอใจกับเครื่องบูชาที่มนุษย์นำมาถวายเองหรอกนะครับ
Man's goodness and good works can never satisfy the justice of God.
เพราะว่าความดีนะครับหรือการทำความดีใดๆของมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะทำเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปตามมาตรฐานที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้ ได้
It is never enough to satisfy God's heart.
ดังนั้น ไม่ว่าจะทำมากขนาดไหนมันก็ไม่มีทางที่จะได้ตามมาตรฐานหรือว่าความพึงพอใจของ พระเจ้า
Therefore, man's redemption cannot come from good works and the goodness of man.
ดังนั้นการไถ่ของมนุษย์จึงไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์เป็นคนดีหรือว่ามนุษย์ทำความดีด้วยตัวเอง นะครับ
In fact, the Bible says
เพราะความเป็นจริงแล้วพระคัมภีร์ได้บอ กว่า
that the righteousness of man is like filthy rags.
ความชอบธรรมของมนุษย์ก็เปรียบเสมือนเป็นผ้าขี้ริ้วนะ ครับ
It does not say the sin of man. It says the righteousness of man is like filthy rags.
ไม่ได้บอกว่าความชั่วหรือความบาปของมนุษย์เปรียบเสมือนเป็นผ้าขี้ริ้วนะครับแต่บอกว่าความชอบธรรมของมนุษย์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผ้าขี้ริ้วในสายตา ของพระเจ้า
Because it always misses the standards of God.
คือนั่นหมายความมันไม่มีค่าไม่มีความหมายเพราะทำเท่าไหร่มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปตามมาตรฐาน ของพระเจ้าได้
But you know, the sacrifice of Jesus,
แต่การที่พระเยซูถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชานั้น
the perfection of Jesus,
ความสมบูรณ์แบบของพระเยซูนั้น
which he was sacrificed on the cross,
ซึ่งพระองค์เองได้ถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาบนกางเขน
the perfect work of redemption at the cross
แล้วงานแห่งการไถ่บนกางเขนนั้นนะครับ
is what satisfies God.
นั่นคือสิ่งที่ทำให้พระเจ้ารู้สึกว่าพอพระทัย
The sacrifice and obedience of Jesus at the cross
การเชื่อฟังและการถวายพระเยซูเป็นเครื่องบูชาบนกางเขนนั้น
is an incense, that sweet smelling aroma going up to God.
นั่นก็เปรียบเสมือนเป็นแท่นเผาเครื่องหอมบูชาซึ่งเป็นกลิ่นหอมที่ทำให้พระเจ้ารู้สึกพอพระทัย
And because of his sacrifice,
และเป็นเพราะการเสียสละชีวิตของพระ เยซู
God says, now man can be truly redeemed forever.
พระเจ้าจึงบอกว่าตอนนี้มนุษย์เองสามารถจะได้รับการไถ่บาปตลอดชั่วนิรันดร์ได้แล้ว
There is no other sacrifice needed
และไม่จำเป็นต้องมาถวายเครื่องบูชาอะไรอีกแล้วนะ
because it is perfect already.
เพราะว่าเครื่องบูชาที่จะไถ่มนุษย์นั้นน่ะสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
Ephesians 5:2 talks about this. I'll quickly read this to you.
และในเอเฟซัสบทที่5ข้อ2นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมอ่านให้คุณฟังนะ
And walk in love as Christ also loved us and given himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling aroma.
และจงดำเนินชีวิตในความรักเหมือนดังที่พระคริสต์ได้ทรงรักเราทั้งหลายและทรงประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาอันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า
You know, the English Bible says
ในฉบับภาษาอังกฤษนะครับได้บอกว่า
that Jesus' offering and sacrifice is a sweet smelling aroma to God.
การที่พระเยซูได้สละชีวิตของพระองค์เป็นเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าถือว่าเป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัยพระเจ้ามาก
So the altar of incense is talking about Jesus'
ดังนั้นแท่นเผาเครื่องหอมบูชาเนี่ยก็เป็นการบอกให้เห็นว่าพระเยซูเป็นเครื่องบูชาที่เป็นที่พอพระทัยแด่
sacrifice.
พระเจ้า
And now when we are in Christ,
แล้วตอนนี้เมื่อเราเองอยู่ในพระคริสต์
our life is also a sweet smelling aroma to God.
ชีวิตของเรานั้นน่ะก็เป็นเหมือนกลิ่นหอมที่เป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้าด้วย
Because the righteousness we have
เพราะว่าความชอบธรรมที่เรามีอยู่นี้
is the very righteousness of Jesus.
เป็นความชอบธรรมที่แท้จริงของพระเยซูเลย
Well, it was fun talking about Jesus Christ this week.
ก็สนุกมากๆเลยนะครับที่ในสัปดาห์นี้เราได้แบ่งปันเรื่องของพระเยซู คริสต์
I want you to study the Old Testament
ผมเองอยากจะหนุนใจให้คุณศึกษาจากพันธสัญญา เดิมด้วยแต่ว่าคุณก็จะได้เห็นมุมมองใหม่เกิดขึ้น
with new eyes and see Jesus in the Old Testament.
แล้วได้เห็นพระเยซูที่อยู่ในพันธสัญญา เดิม
Well, God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะ ครับ
We pray that you'll have a great weekend.
เราก็ขออธิษฐานว่าคุณก็จะมีช่วงวันหยุดที่ดีแล้วก็เต็มไปด้วยพระพร
We will see you next week again.
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ